ตกใจ ไม่ว่าจะอะไรเขาก็ตกใจหมดอะครับ แล้วผมก็ชอบไงไม่รู้ว่าผมยังไงซาดิสยังไงไม่รู้ผม ถ้าผมเห็นเขาตกใจผมจะขำเพราะฉะนั้นผมเลยชอบอย่างอย่างอย่างเช่นแบบถ้าดูหนังเนี่ยครับสมมติไปดูหนังผีแล้วตกใจผมก็ฮาไง ไม่แล้ว มันก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ขี้ตกใจนะเพราะเวลาเขาตกใจมันก็ทำให้ผมสะดุ้งอะผมก็จะตกใจคือถ้าดูหนังเฉยๆผมจะไม่ตกใจแต่ ก็ฮาดีอะก็คือเราก็ขำเราก็ขำเขาก็บางที สมมติเขาเขายืนใช่เขาเวอร์มากเขายืนคุยอยู่แล้วเขาเดินมาข้างหลังเขาบอก ก็จะหันตกใจกรี๊ด ก็ มันก็ขำๆดีเราก็เลยคิดว่าแต่ตอนนี้ละคร ออกอากาศไปก็เลยไม่กล้า plan อะไรเลยนะครับคือตอนนี้เราต้องทุ่มเทให้กับงานละคร น้องๆเองก็ถ่ายอยู่แล้วเปิดเรื่องใหม่ก็เลยไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ทุกอย่างครับชีวิตเรานะครับชีวิตนักแสดงเราก็แต่พอละครออกอากาศ ทุกอย่าง stop หยุด ต้องไปอยู่ที่กอง แต่มันก็ตื่นเต้นนะผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะว่าจะออกอากาศ ผลงานของเรา ก็ได้ก็ต้องดูก่อนนะครับ อ่าคิวละครหรือว่าใครจะมาเซอร์ไพรส์ที่กองก็ไม่รู้นะ แต่ผมอยู่ไกลมากอย่าเลย อ๋อ อ๋อผมอยู่วังน้ำเขียวใช่ผมถ่ายละครพอดีแต่ได้ได้ว่าได้ข่าวว่าเล่นดีแต่เห็นรูปนะครับเห็นรูปแล้วผมก็โดนอะไรเห็นในรูปอ่าพวกแฟนคลับก็เป็นรูปแบบ เลือดไหลโดนยิงแต่น้องเขาเป็นคนคือได้ได้ได้ฟังมาจาก จากนักแสดงและทีมงานผมว่า ได้ข่าวว่า โดนยิง ดีดีมากครับดีขึ้นเยอะจากวันแรก ที่ที่ที่เคยเห็นในละครเขาจนวันนี้ดี
ยิ่งเลยนะฮะสำหรับการแสดงซึ่งถือว่าเป็นการบอกกล่าวเล่าตำนานรวมถึงความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ยังทรงคุณค่าไว้นะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเราจะเริ่มต้นในส่วนของงานมอบรางวัลนะคะรางวัลเกียรติยศพระกินรีในครั้งนี้นะคะโดยเริ่มต้นนะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณอำนาจปัสดายประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือสวนทนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ นะครับซึ่ง
โอกาสหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่สำหรับการประทานรางวัลพระกินรีครั้งที่สี่ครั้งหน้าปีหน้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ
ครับ ท้ายสุดนี้นะฮะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะกับการที่ได้ถ่ายรูปร่วมกันเรายังเราจะปล่อยบรรยากาศแห่งความสุขนี้ไว้นะครับและก็เป็นบรรยากาศแห่งคนดีบรรยากาศแห่งความดีบรรยากาศที่น่ายกย่องและเป็นตัวอย่างนะครับเอาละครับในโอกาสนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับคุณเขมสอนหนูขาวและผมสุขุม
อืม ครับครับ
เอาดอกไม้ออกมา หายผู้การ
โอเคโอเค
ถูกแล้วนาทีเดียวถูก
ครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
เช่นกันครับยินดีด้วยครับ
อันนี้ค่ะ
ไอไอไอของตอนนี้คือไอซัมซุงไวโน้ตโฆษณานะโน้ตสอง เท่านั้นแหละนะ ของขาดเลยขึ้น ขาดเลยขอโน้ตโฆษณาแล้วนะ แต่ไม่เจ๋ง ที่บ้านนี้ไม่มีใช้เลย
แดง สีเหมือนกับ
อ่าให้มันชัดไง พวกสามมิติอะไร
ถ่ายเป็นมันจะลงตอนไหนเนี่ย
ผมได้ถามนะครับว่าปีหน้าผมมีสิทธิ์ไหม
ไม่ยื่นมาครับ ไม่ ไม่เชื่อลองก็
เอ้า นี่นะ ได้แล้วครับได้แล้วครับ ก้อยมาก